สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ Honda CRF 250 Rally นะครับผม แปลงชุดหน้ามานะครับ เป็นไฟแบบนี้นะครับผม แต่งพร้อมมีกล้องหน้าหลังนะครับ ของเดิมมีนะครับ มีทุกชิ้นนะครับผม ของเดิมมีให้หมดนะครับ แฮนด์ท่อ ไฟหน้ามีหมดนะครับ รถสภาพโดยรวมใหม่นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยคันนี้ ของแต่งโดยรวมนะครับผม มีกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีกล้องหน้า แล้วก็ท่อนะครับ FMF นะครับผม เสียงนุ่มๆ ทุ้มๆเลย ตะแกรงหลังนะครับ สติกเกอร์นะครับผม ใหม่รอบคันนะครับ ลายสวยๆเลย ตัดกับตัวรถมากนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผม ขนาด 250 cc นะครับ เบาะนะครับผม หุ้มใหม่นะครับ สีแดง มีกันสะบัดนะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับ แฮนด์แต่งนะครับผม พร้อมกาดแฮนด์นะครับ อันนี้เป็นกล้องนะครับผม กล้องหน้านะครับ หน้าจอมีหน้าจอบอกนะครับผม เดี๋ยวเปิดได้ชมกันนะครับ ล้อหน้าหลังเดิมนะครับผม ยางเดิมติดรถนะครับ อันนี้กล้องนะครับผม มีให้เห็นทางด้านหน้าและด้านหลังในตัวเดียวกันนะครับ ท่อเสียงนุ่มๆนะครับผม ไม่ดังมากนะครับ ขี่ใช้งานได้เลยนะครับผม คันนี้ รถไม่เคยเข้าป่านะครับ สภาพไม่โทรมไม่ช้ำนะครับผม ขี่แต่ในเมืองนะครับ ขี่ในกรุงเทพนะครับผมคันนี้ ไม่เคยเข้าป่าแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูกล้องนะครับ เห็นไหมครับผม ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวจะมี กล่องอุปกรณ์ของกล้องนะครับผมให้ลูกค้าสแกนนะครับ กล้องนี้สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับผม กดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้ แล้วก็สามารถไปดึงคลิปวิดีโอกับรูปได้ในแอปพลิเคชันของเขานะครับ เดี๋ยวทางร้านจะมีให้ลูกค้าไปนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับผม คันนี้มีใส่กล่องมาด้วยนะครับผม กล่องอยู่ใต้เบาะนะครับ เพิ่มสมรรถนะของรถนะครับ กดปุ่มนี้นะครับผม ปุ่มเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 93,900 บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ รถพร้อมใช้งานทุกอย่าง